สนับสนุนโดย Build 360 เครื่องมือตรวจไซต์ก่อสร้างแบบ 360 องศา ยกระดับการควบคุมคุณภาพ ติดตามความคืบหน้าอย่างเป็นระบบ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่ builk.com/builk360 สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกันอีกแล้วในรายการ Singapore On Site รายการที่จะพาทุกคนไปสำรวจการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และการจัดการบ้านเมืองของประเทศ Singapore เพื่อถอดบทเรียนการพัฒนามาปรับใช้ในบ้านเรานะครับ ต่อเนื่องกันมาจาก EP ที่แล้ว ซึ่งผมได้พาทุกคนไปชมระบบรถเมล์ของ Singapore แล้วได้ทิ้งท้ายไว้ว่าในคราวนี้เราจะไปชมบรรยากาศของท่ารถเมล์หรือสถานีขนส่งผู้โดยสารที่นี่กัน ว่าจะมีความเหมือนหรือแตกต่างไปจากท่ารถเมล์ขนาดใหญ่ ที่เราคุ้นเคยกันในไทยยังไงบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่บนรถเมล์สาย 197 กำลังมุ่งหน้าไปปลายสายที่ท่ารถ JurongEast Bus Interchange ซึ่งตัวท่ารถ JurongEast จุดที่เรากำลังจะเข้าไปเนี่ยก็เพิ่งสร้างเสร็จไม่นาน โดยเปิดให้บริการไปเมื่อปลายปี 2563 ที่ผ่านมานี่เอง เป็นการสร้างขึ้นมาทดแทนท่ารถ JurongEast เดิม ที่ให้บริการมาประมาณ 10 ปีนะครับ การเลือกตำแหน่งสถานีขนส่งผู้โดยสารที่เป็น Interchange หรือจุดเปลี่ยนสายรถเมล์ขนาดใหญ่ที่เป็นจุดหลักๆของ Singapore เนี่ย สิ่งสำคัญอย่างแรกเลยคือเขาจะคำนึงถึงเรื่องการเดินทางเชื่อมต่อระหว่างโหมด ก็คือตำแหน่งที่ตั้งของตัวท่ารถ จะต้องเป็นจุดที่สามารถเชื่อมต่อกับระบบขนส่งสาธารณะอื่นอย่างรถไฟฟ้าได้ด้วย ในขณะเดียวกันก็เป็นจุดรวมรถเมล์หลายสาย ซึ่งการจัดสายรถเมล์ก็จะมีอยู่ 2 ประเภท คือรถเมล์ที่วิ่งจากท่ารถแห่งนี้กระจายไปในพื้นที่รอบๆ กับอีกแบบคือสายรถเมล์ที่เชื่อมจากท่ารถจุดนี้ไปยังท่ารถจุดอื่นๆ ทำให้ผู้เดินทางสามารถเชื่อมต่อกันได้อย่างสะดวกนะครับ แต่ถึงแม้ว่าท่ารถเมล์จะเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าแบบนี้เนี่ย แต่ส่วนใหญ่ที่นี่เราก็สามารถใช้รถเมล์พวกนี้เป็นการเดินทางหลักแทนรถไฟฟ้าได้เลย ซึ่งผมคิดว่าสะดวกมากๆ เพราะว่าไม่ต้องเดินไกลกว่าจะลงไปถึงชานชาลารถไฟฟ้า แถมยังได้ชมวิวสวยๆระหว่างทางด้วยนะครับ และทางซ้ายมือของเราตรงนี้ก็คือท่ารถ JurongEast Bus Interchange ที่เรากำลังจะเลี้ยวเข้าไปกันนะครับ นอกจากตัวสถานีขนส่งแล้วเนี่ยเขายังมีการพัฒนาย่านการค้าย่านธุรกิจขึ้นรอบๆ เพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้ที่มาใช้บริการด้วย ก็ถือว่าเป็นการจัดสรรพื้นที่ท่ารถได้อย่างครบวงจรเลยนะครับ ป้ายที่เราเห็นเป็นเบอร์ A2 A3 A4 พวกนี้เนี่ยก็คือรหัสประจำจุดจอด หรือชานชาลาแต่ละชานนะครับ โดยตัว A ก็มาจากคำว่า alight ที่หมายถึงลงจากรถ ก็คือรถทุกคันที่เข้ามาจะต้องส่งผู้โดยสารลงตรงนี้ครับ ตอนนี้รถก็จอดเทียบที่ท่าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะลงจากรถกันนะครับ ก็อย่างที่ได้ชมกันไปใน EP ที่แล้วนะครับ ว่ารถเมล์ที่นี่เนี่ยเขาก็ใช้บัตรเติมเงินจ่ายค่าโดยสารกัน ดังนั้นเมื่อจะลงจากรถเราก็ต้องแตะบัตรออกเพื่อหักยอดเงินออกไปครับ จากตรงนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปชมบรรยากาศภายในอาคารผู้โดยสารของตัวท่ารถเมล์กัน ซึ่งจริงๆแล้วก็คือพื้นที่ฝั่งตรงข้ามที่เราเห็นสีเหลืองๆนั่นแหละนะครับ แต่เพื่อความปลอดภัยและความเป็นระเบียบเรียบร้อย สังเกตว่าเขาได้มีการตั้ง barrier สูงๆไว้ตลอดแนว เพื่อไม่ให้คนเดินข้ามถนนที่มีรถเมล์วิ่งเข้าออกพลุกพล่านไปตรงๆ ดังนั้นทางเดียวที่เราจะเข้าไปที่นั่นได้ ก็คือต้องไปใช้สะพานลอยทางเดินข้ามเข้าไปนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้ก็มีป้ายบอกทางทั้งภาษาอังกฤษ จีน มาเล แล้วก็ภาษาทมิฬ เพื่อให้ประชากรหลายเชื้อชาติที่นี่สามารถเข้าใจได้หมดครับ ทางขึ้นไปสู่สะพานลอยก็มีทั้งบันไดธรรมดาแล้วก็บันไดเลื่อนครับ โดยวัฒนธรรมของชาว Singapore เนี่ย เวลาใช้บันไดเลื่อนเขาจะยืนชิดซ้ายกันนะครับ ในทริปนี้ผมก็เดินทางมาพร้อมกับคุณบอสจาก LivingPop ซึ่งเราสองคนก็ร่วมลงพื้นที่ on-site ทัวร์เก็บข้อมูลรอบเกาะ Singapore ไปด้วยกัน ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณคุณบอสสำหรับข้อมูลดีๆเกี่ยวกับ Singapore หลายอย่างเลย ที่ผมได้นำมาแบ่งปันต่อให้กับคุณผู้ชมนะครับ บนทางเดินตรงนี้ก็มีป้ายบอกทางชัดเจนว่าห้ามปั่นจักรยาน ห้ามรถมอเตอร์ไซค์ แล้วก็ห้ามใช้สกูตเตอร์ด้วยครับ ที่เห็นอยู่ไกลออกไปทางด้านนู้นก็คือสถานีรถไฟฟ้า JurongEast นะครับ ถ้าเดินตรงต่อไปจะเป็นทางไปสู่สถานี แต่ตอนนี้เราจะเลี้ยวขวาเพื่อเข้าไปที่อาคาร terminal ของท่ารถเมล์ครับ ทางเดินตรงนี้เนี่ยนอกจากเชื่อมต่อสถานีขนส่งแล้วยังเชื่อมเข้าไปถึงศูนย์การค้า J-Cube แล้วก็อาคารห้องสมุดภูมิภาคของเขตจูร่งด้วยนะครับ ตัวทางเดินเขาก็ออกแบบโปร่งโล่งดูดี แล้วก็มีเส้นเบรลบล็อกนำทางตลอดทุกจุดเลยครับ เนื่องจากทางเดินที่เราขึ้นมาเนี่ยเป็นทางขึ้นจากชานชาลาขาเข้า ที่ทุกคนจะต้องลงจากรถแล้วเดินขึ้นมาบนทางเชื่อมนี้ เขาเลยออกแบบให้มีบันไดเลื่อนแค่ขาขึ้น แต่ทางฝั่งนี้จะมีทั้งขาขึ้นและขาลง เพื่อให้คนที่มาจากฝั่งขาเข้าลงได้สะดวก และคนที่มาจากฝั่งท่ารถทางนี้ก็สามารถเดินย้อนขึ้นไปยังอาคารอื่นๆได้ด้วยนั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านขวาหลังกำแพงก็จะมีลิฟต์สำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุด้วยครับ และตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในพื้นที่ของ Bus Interchange หรือว่าสถานีจุดเปลี่ยนสายรถเมล์เรียบร้อยแล้วนะครับ ภายในนี้จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเดินดูกันครับ อย่างแรกที่เราจะมาดูกันก็คือแผนที่และตารางข้อมูลต่างๆ ตรงนี้นะครับ ไล่จากทางขวาสุด ตรงนี้คือแผนที่ย่านที่อยู่รอบสถานีขนส่งแห่งนี้ครับ ซึ่งมีข้อมูลบอกละเอียดมากทั้งเส้นทางรถเมล์ชื่อถนน ชื่ออาคารต่างๆ แม้แต่รหัสประจำตึกของอพาร์ตเมนต์แต่ละตึกก็มีกำกับไว้หมดเลย คือถ้าใครนั่งรถมาที่นี่เพื่อต้องการจะไปที่ไหนใกล้ๆสถานีขนส่งเนี่ย ก็มาดูที่ตั้งและทิศทางได้จากแผนที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นป้ายแสดงเส้นทางเดินรถของรถเมล์แต่ละสายที่เข้ามาจอดที่สถานีขนส่งแห่งนี้อย่างละเอียดครับ ซึ่งข้อมูลบนป้ายก็มีลักษณะเดียวกันกับที่เราเห็นไปบนป้ายรถเมล์ใน EP ที่แล้ว แต่ที่นี่จะมีสายรถที่หลากหลายกว่านะครับ โดยสีที่เห็นต่างกันเป็นสีเขียวกับสีม่วง ก็คือแบ่งตามผู้ให้บริการเดินรถที่เป็นคนละเจ้ากันนั่นเองครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นข้อมูลที่ละเอียดครบถ้วนที่สุด เท่าที่จะใส่ลงไปบนป้ายตรงนี้ได้นะครับ แต่เอาจริงๆ คนเดินทางส่วนใหญ่ก็จะดูข้อมูลจากในแอปพลิเคชันกันมากกว่า เพราะว่าสะดวกแล้วก็เจาะจงกว่า ไม่ต้องมาไล่หาดูจากป้ายให้ตาลายครับ ที่นี่เขามีเบอร์ศูนย์รับเรื่องร้องเรียน แล้วก็ Lost and Found หรือรับแจ้งของหายด้วยนะครับ ใครมีปัญหาอะไรก็โทรเข้าไปแจ้งที่เบอร์นี้ได้เลย ซึ่งสถานีขนส่งแห่งนี้ก็ดูแลโดยบริษัท TowerTransit ที่เป็นอีกหนึ่งผู้รับสัมปทานเดินรถเมล์ใน Singapore ครับ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่ารถที่เราต้องการจะไปคือสายไหน เราก็จะมาหาจุดที่รถสายนั้นๆเข้าจอดนะครับ ซึ่งรอบๆอาคารแห่งนี้เนี่ยก็จะมีชานชาลาขาออกหลายชาน แต่ละชานจะรองรับรถ 3 สาย โดยใช้รหัสขึ้นต้นด้วยตัว B เป็น B1 B2 B3 ไล่ไป ซึ่งตัว B ก็ย่อมาจากคำว่า berth ที่หมายถึงขึ้นรถนั่นเองครับ ก็จะมีป้ายบอกทางอยู่ทั่วเลย เช่นป้ายตรงนี้ อย่างถ้าเราจะขึ้นรถเบอร์ 52 105 197 ก็ต้องไปที่ชานชาลา B2 ที่อยู่ทางขวา ซึ่งเราก็เดินไปตามทางที่ลูกศรชี้ได้เลยครับ การจัดผังของท่ารถที่นี่คือตัวอาคารจะอยู่ตรงกลาง แล้วรอบอาคารทุกด้านก็จะเป็นชานชาลาเทียบรถแต่ละสาย เรียงวนไปรอบตัวอาคารตามป้ายที่เห็นเลยนะครับ มองออกไปข้างนอกก็จะเห็นรถเมล์จอด standby รอให้บริการอยู่หลายสิบคันเลยครับ ที่จุดยืนรอรถเขาก็จะมีจอแสดงเวลาบอกไว้ชัดเจนเลย ว่ารถแต่ละสายจะออกในอีกกี่นาทีนะครับ คล้ายๆรถไฟฟ้า MRT บ้านเรา โดยป้ายตรงนี้ก็จะแสดงรถถึง 2 ลำดับเลย ทั้งคันที่กำลังจะออก และคันที่จะเข้ามารับเป็นลำดับถัดไปด้วย โดยฝั่งซ้ายสุดคือเลขสาย ช่องกลางคือเวลาที่รถสายนั้นจะออก โดยตัวเลขบนจอก็จะอัปเดตตามเวลาจริงทุกนาที ซึ่งถ้าเรายังไม่ขึ้นคันนี้ เช่นจะไปซื้อของหรือว่าไปห้องน้ำก่อน ก็สามารถดูจากช่องขวาสุดได้ ว่ารถคันถัดไปจะมาถึงในอีกนานแค่ไหน จะได้ตัดสินใจได้ว่าจะรอหรือไม่รอ แล้วก็ทำให้เราไม่ตกรถด้วย ถือว่าเป็นระบบที่มีประโยชน์ แล้วก็อำนวยความสะดวกในการบริหารจัดการเวลาของผู้โดยสารมากเลยนะครับ และสำหรับจุดรอรถเนี่ยเขาก็จัดไว้เป็นระบบระเบียบไม่ได้ให้ยืนรอกันมั่วๆนะครับ โดยขั้นแรกคือให้เราดูเลขสายบนพื้น อย่างตรงนี้คือช่องของสาย 105 197 แล้วก็ 52 ซึ่งจะมีเส้นสีเหลืองนำเราเข้าไปสู่รั้วที่กั้นไว้เป็นล็อกๆ ซึ่งที่แต่ละล็อกก็จะมีเลขให้เห็นอีก ใครจะไปขึ้นรถสายไหนก็เดินเข้าไปในล็อกนั้นได้เลย จะขึ้น 105 เข้าช่องนี้ 197 เข้าช่องนี้ 52 เข้าช่องนี้โดยมีป้ายย้ำให้เห็นแบบชัดๆกันทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านบนแบบนี้เลยนะครับ คือเรียกว่าเข้าไม่ผิดช่องแน่นอน เมื่อเข้าไปแล้วก็ไปยืนรอในล็อกจนกว่ารถสายที่เราจะขึ้นจะเข้ามาจอดนั่นเองครับ ซึ่งการแบ่งในลักษณะนี้เนี่ยนอกจากจะทำให้เป็นระเบียบแล้ว ยังช่วยจำแนกกลุ่มผู้โดยสารที่จะขึ้นรถแต่ละสายไม่ให้ต้องปะปนกัน ทำให้ไม่ต้องเบียดต้องแทรกกันเวลารถเข้าจอดด้วยนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าป้ายแสดงเส้นทางต่างๆของที่นี่เนี่ยเขาออกแบบได้เข้าใจง่ายจริงๆ เพราะใช้องค์ประกอบการสื่อสารร่วมกันทั้งตัวเลข สี แล้วก็ข้อความ โดยมีการเน้นย้ำสิ่งที่ต้องการความชัดเจนอย่างตัวเลขให้เป็นตัวใหญ่ๆ เห็นได้แต่ไกลเลยนะครับ บนพื้นทั่วท่ารถเขาก็มีการจัดทำเส้นเบรลบล็อกนำทางผู้พิการทางสายตาไว้ชัดเจนมาก ครอบคลุมทุกจุดเลยนะครับ โดยเขาจะมีการกำหนดจุดรอรถสำหรับกลุ่มพิเศษแยกไว้โดยเฉพาะ ก็คือตรงบริเวณนี้ ซึ่งก็จะมีแนวเขตบนพื้นตีกรอบไว้ชัดเจน มีการทำที่นั่งรอเป็นพิเศษ พร้อมป้ายที่ระบุว่าเป็น Reserve Seating รองรับทั้งคนชรา คนท้อง ผู้พิการ แล้วก็ผู้ที่พาเด็กเล็ก ๆ มานะครับ นอกจากที่นั่งแล้วเนี่ยในพื้นที่ตรงนี้ยังมีจุดจอดวีลแชร์ที่ออกแบบไว้เฉพาะ โดยไม่กีดขวางเส้นทางของผู้ใช้บริการคนอื่น ซึ่งโดยปกติเวลาที่มีใครมารอขึ้นรถที่จุด priority queue ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยช่วยเหลือดูแลเวลาที่รถเข้าจอดเทียบชานชาลา เช่นช่วยกางทางลาดและเข็นวีลแชร์ขึ้นลงให้ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งการออกแบบที่ใส่ใจผู้ใช้บริการทุกกลุ่มจริงๆนะครับ ก่อนหน้านี้รวมทั้งในรายการ EP ที่แล้วผมได้พูดถึงเรื่องแอปพลิเคชันบนมือถือ ที่เป็นเครื่องมือช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทางด้วยรถเมล์ใน Singapore ซึ่งตรงนี้ก็มีป้ายโฆษณาแอปที่ว่าอยู่ด้วยนะครับ อันนี้เป็นของแอป mytransport.sg ที่สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีทั้งบน iOS และ Android ซึ่งอันนี้ก็เป็นภาพตัวอย่างจากอีกแอปหนึ่งชื่อแอป SingaBus ที่ก็มีบอกละเอียดเลยว่าตอนนี้รถอยู่ไหนแล้ว จะมาถึงป้ายในอีกกี่นาที เป็นรถ 2 ชั้นหรือชั้นเดียว ก็เป็นเครื่องมือช่วยให้เราเดินทางได้อย่างสะดวกขึ้นอีกมากเลยนะครับ ใครแวะมาเที่ยว Singapore ก็ลองโหลดไปใช้งานดูได้ครับ เช่นเดียวกันกับที่ป้ายรถเมล์นะครับ ที่จุดยืนรอรถของสถานีขนส่ง เขาก็มีการตั้งแท่งเหล็กเอาไว้รอบๆ เพื่อความปลอดภัย เป็นกันชนในกรณีฉุกเฉิน ซึ่งก็เป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่มีความสำคัญต่อชีวิตของผู้ใช้บริการเลยนะครับ นอกจากสิ่งอำนวยความสะดวกที่มีไว้ให้บริการผู้โดยสารแล้วเนี่ย ท่ารถแบบนี้เขาก็มีพื้นที่บริการสำหรับคนขับรถเช่นกันนะครับ อย่างห้องตรงนี้จะเป็นห้องพัก เพื่อให้คนขับรถที่อยู่ในช่วงว่างหรือรอเปลี่ยนผลัดสามารถมาใช้พักผ่อนได้ ซึ่งเท่าที่เราเห็นจากข้างนอกนี้ภายในก็ดูจะสะดวกสบาย แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวอยู่นะครับ เป็นห้องแอร์ มีโซฟา มีห้องน้ำดูดีเลยทีเดียวครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปใน EP ที่แล้วว่าเมื่อคนขับรถรู้สึกผ่อนคลาย ทั้งร่างกายและจิตใจเนี่ย ก็จะส่งผลดีไปถึงผู้โดยสารด้วยนั่นเองนะครับ ในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ทางรัฐบาล Singapore เขาก็มีการติดตั้งตู้แจกชุดตรวจ ATK ฟรีให้กับประชาชนไว้ด้วยนะครับ โดยประชาชนชาว Singapore ก็สามารถนำบัตรประชาชนมาสแกนที่หน้าตู้ เพื่อรับชุด ATK ไปได้แบบไม่มีค่าใช้จ่ายกันเลย โดยใน 1 กล่องจะมีชุดตรวจ 3 ชุดครับ แต่จะมีจำกัดจำนวนสิทธิ์ต่อคนต่อวันไหม อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปชมพื้นที่ร้านค้าทางฝั่งนู้นกันนิดนึง แล้วเราก็จะไปปิดท้ายคลิปตรงบริเวณนั้นกันครับ คนขับรถเมล์ที่ Singapore ทุกคนเขาจะมียูนิฟอร์มเป็นชุดของบริษัทเดินรถแต่ละเจ้า แต่ส่วนใหญ่จะมีการใส่เสื้อ safety ที่เป็นเสื้อสะท้อนแสงข้างนอกอีกชั้นหนึ่ง ซึ่งก็เป็นไปตามมาตรฐานความปลอดภัยของเขานะครับ ทางด้านนี้ก็จะมีร้านขายของลักษณะแบบร้านโชห่วยข้างทางในบ้านเราเลยครับ แล้วก็มีจุดนั่งทานอาหารสำหรับเจ้าหน้าที่และคนขับรถอยู่ด้วย ซึ่งทั้งหมดที่เราได้ชมกันมาก็เป็นบรรยากาศโดยรวมๆของสถานีขนส่งผู้โดยสารหรือท่ารถเมล์ของ Singapore ที่ JurongEast Bus Interchange แห่งนี้นะครับ ปัจจุบันใน Singapore ก็มีสถานีแบบนี้กระจายไปทั่วเมืองกว่า 40 แห่ง แต่ละแห่งมีขนาดเล็กใหญ่ต่างกันไป โดยรองรับรถเมล์ได้ตั้งแต่ 10 กว่าสายไปจนถึง 40 สายเลย โดยบางที่ก็จะเป็นลานจอดแยกที่สร้างไว้ต่างหากแบบที่นี่ หรือบางที่ก็ใช้พื้นที่ชั้นหนึ่งของห้างสรรพสินค้า เป็นจุดเชื่อมต่อการขนส่งไปเลยก็มี ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งระบบโครงสร้างพื้นฐานด้านขนส่งมวลชน ที่มีความก้าวหน้าและน่านำมาเป็นแบบอย่างการพัฒนาจริงๆนะครับ ใน Singapore OnSite EP หน้าผมจะพาทุกคนไปชมความสะดวกในการเดินทางเชื่อมต่อ ระหว่างรถเมล์และรถไฟฟ้าแบบไร้รอยต่อของที่นี่กัน จะสะดวกสบายแค่ไหน และมีอะไรที่เราจะเรียนรู้ไปเป็นต้นแบบการพัฒนาของบ้านเราได้อีกไหม ยังไงก็รอติดตามชมกันนะครับ ใครที่ชื่นชอบเรื่องราวการพัฒนาไม่ว่าทั้ง Singapore และของไทย ก็ร่วมติดตามรายการ Singapore OnSite และรายการอื่นๆของเราได้ ทั้งทาง YouTube และ Facebook ของ LivingPop และ BangkokOnSite เลยนะครับ และหากถูกใจรายการของเราก็ร่วมกันกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันได้เลย แล้วพบกันใหม่ในรายการ Singapore OnSite EP ต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ